สวัสดีครับ เจนุช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เจนุชเป็นจังไดโค้งสุดท้าย
บ่เปลี่ยนแปลงนะ
มีฝันบ่ครับ
มันบ่ฝันหยังเลยแหม
เอ้า
ฝันแต่รอบเดียว
ครับ
ฝันแต่รอบเดียวมาพุ่นแหละยาวเลย
อันชุดอ้อมโพ้นนั่นบ่จ้ะ
มีแนวใดมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง
แม่นชุดอ้อมโพน
ก่อนออกโพน
เฮาโค้งสุดท้ายนี่
คนสุดท้ายบ่
ตัวสิทุ่มสิ
โอ้ย มันมีแนวแปลกอยู่ล่ะล่ะ <laughs> ฮะ
ตัวใดว่าจังไดคือแนวแปลก
มันแปลกหลายอยู่เดะ
เป็นจังไดคือว่ามันแปลก
มันแปลกๆมันพระมันแปลก
อืมคันวันพระบ่
บ่ฝันล่ะเครื่องจริงนี่ล่ะ
โอ้
<laughs> เรื่อง
มื้อนั้นเว้ามันเป็นเรื่องมื้อนั้นคือเบิกทรัพย์ไปเอาเลขชัยภูมิไปเบิดเฮียนเลย
แม่น แม่น
เจนุชได้อยู่คนเดียว
อยู่ผู้เดียว
ผีหลอกเจ้าบ่หรือจั่งใด
มักคักๆนี่แหละ <laughs> บ่อีหลีเดะ
ผีมาอำบ่
เป็นจั่งใดเหตุการณ์มื้อนั้น
เรื่องจริงเลยบ่ครับ
เรื่องจริงผ่านจอเลยบ่ได้ตั๋วเลย
โอ้ยเรื่องจริงผ่านจอเบ้อ
เออ <laughs>
เหตุการณ์จริงเลย
เหตุการณ์เป็นจังไดเนาะบาดนี้
เรื่องจริงผ่านจอ
ยามเว้นบ่จ้ะ
เออยามคืนประมาณ
เมื่อคืน
3 ทุ่มนี่แหละ อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว วันนี้นั่งกำลัง จับโทรศัพท์เจ้าของนะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนาะ ลำโพงใหญ่เพิ่นแหมของเบิกทรัพย์แหม
อืม
ดังขึ้นแหม
อยู่ไสอยู่เฮียนหรืออยู่นี่
เออ
อยู่เรือน ดังขึ้นเหือเลยว่าจั่งซี้
อืม
เตี้ย
เอาเด้อกูโชคดีคักเนาะ <laughs> มื้อนี้ว่า
อยู่ผู้เดียวบ่เจนุช
ดัง
จ้าอยู่ผู้เดียวมื้อนั้นมันพระอยู่ผู้เดียว
ดังขึ้นว่าจังไดเพิ่นบอกเลข
ดังขึ้นเพิ่นน่ะดังฮึมขึ้นมาแหมคือเสียงแบบเสียงดนตรีเพิ่นมาเนาะเสียงลำโพงเพิ่นดังมานะ
อืม
ก็เลยว่า ว้ายเลยว่า สักพักหนึ่ง อันโทรศัพท์ย่าเพิ่นก็ดังขึ้นแหมดังเสยโทรศัพท์ย่าเลาน่ะ
เอา
คือเป็นจั่งซั้นน่ะเนาะโทรศัพท์ เบอร์โทรของย่าเลานั่น0301บ่4505
ผีหลอกตัวนี้
450301บ่โทรศัพท์เลาน่ะ ดังอยู่ซื่อดังโดยที่เราบ่รู้สาเหตุ ดังขึ้นมาเสยแหม บ่เคยจักเที่ย
มันก็เห็นนี่แหละที่
หัวก็เห็นครั้งแรกนี่ล่ะ
เจ้าย่านบ่บาด
ก็ปกตินะก็ย่างไปเบิ่ง อีกก็เลยว่า ใจหนึ่งก็ตื่นอยู่ดอกแต่ว่าอีกใจหนึ่งฮ้วยไปเบิ่งกันน่ะมันเป็นอิหยังคือดังเลยว่า
โอ้อยู่
เขาบ่ได้ปิดลำโพงบ่ว่าซั้นไปเบิ่งเขาก็คือปิดลำโพงอยู่น่ะ
โอ้
ดังขึ้นบ่เป็นเสียงเพลงบ่
บ่แต่ว่าแนว
ดังฮึม
คันเป็นเสียงเพลงเจ้าสิได้ฟ้อนใส่หล่นนะ
แต่ว่า โอ๊ยยาวอีหลีนั่นล่ะ <laughs>
<laughs>
ก็เลยเบิ่ง ใจหนึ่งก็ตื่นใจหนึ่งก็กล้าเนาะก็เลยย่างไปเบิ่งไปเบิ่งหม้องที่เขาเปิดปิดอะนะเขาก็คือปิดไว้อยู่นะ ปิดลำโพงก็คือปิดไว้อยู่มันคือดังมาได้จั่งใดน่ะ
ได้เสียบปลั๊กบ่
บ่ได้เสียบปลั๊กเอาไว้อยู่หม้อง
อืม
ในห้องพระโตเลยแหม
ลำโพงเปิดเอง
ลำโพงเปิดเอง
แบตเตอรี่ก็บ่มี
บ่มีเปิดเอง
เอ้าบ่แม่นผีเปิดลำโพงซั่นบ่
ฮ้วย
คืออยู่
เออ
จั่งซั้นล่ะ
เขาเห็นตัวบ่เจ้
เจ้าเห็นโตบ่
อยากเห็นโตอยู่บ่เห็นอยากเห็นอยู่มื้อนั้นย่างมันไปอยากเห็นเพิ่นอยู่
อืม
แต่ว่าบ่เห็น
มันดังลำโพงดังขึ้นย่างไปส่องเบิ่งอยู่ติ
ย่างไปเบิ่ง
โอ้
ย่างไปเบิ่งคักๆนี่แหละ
บ่มีไผอยู่นำเลย
บ่มี
บ่แม่นแมวเปิดบ่
แมวก็บ่อยู่แมวเปิดจั่งใด
แมวก็หนี
มันอยู่ในห้องพุ่นแหมติ
ว้าย
มันอยู่ในห้องพระพู้นแหมมันจะเปิดจั่ง
อืม
โอ
ใดล่ะ
้
ผีหลอกเจ้า
เอ้าผีก็ผีว่าคิดว่าจั่งใดก็แม่นน่ะดอกก็คือบ่คิดหยังหลาย
เออ
ผีกับผีทนตัวติ
เออ
บ่ฝันบ่
บ่ฝัน
อีหลีนี่ เจ้าเสี่ยงเลขตัวใดก็ไว้
ว้า
ลืมละเจ้ตัวเลขตัวใดก็จะเสี่ยงไว้
44แหล้ว4แล้วก็4แล้ว
สามตัวตัวใดฮะ
144
144
แล้วก็44แล้วก็42แค่นั้นตั่ว บ่มีหยังล่ะ
44
ก็85แค่นั้นตั่ว
42แล้วก็85
เออแค่นั้นแหมบ่มี
ได้กลับบ่เจ๊
สี่แล้วสี่
ฮะ
ซีซีกลับบ่ครับ
เออก็กลับเอง
ก็เป็น 42บ่
<laughs> ก็กลับ เออจะกลับเองโลด
จับเป็น 42แล้ว
ไผมักกลับก็กลับเอง <laughs>
วันนี้บ่ฝันอีกบ่
กลับอีหลีเด้อพี่น้อง
บ่ฝันแหมฝันเที่ยเดียวแหม
อ้อ บ่ฝัน
ฝันว่าที่ว่าเป็นผู้หญิงนั่นแหละ มาลอยน้ำนั่นล่ะฝันตั้งแต่พู้นเริ่มต้นมาเลยแหม
อืม ทันเท่านั้น
ยาวเลยเท่าซุนี่
เอาโทรศัพท์ห้องเอง
บ่ฝัน โทรศัพท์ร้องเอง
มีคนโทรเข้าบ่หั่นนี่
บ่มี
อืม
มันห้องแบบใดมันเปิดเพลงเองติ
มันดัง ขึ้นมาจั่งซี้แหม
มันห้องแก๊กแก๊กแก๊กน่ะ
มันขึ้นโซ่ตัวเลขตัวใดบัดนี้
เออ บ่มีมันบ่มีโชว์เลยตัวเลขมัน
บ่
โอ้ตะวันดังๆเอง
สิดัง ดังกำลังเสียบแบตเตอรี่ไว้แหมมันดังขึ้นมา
โอ้
ก็เลยย่างไปเบิ่งมันก็บ่มีหยังมันก็ปกติแหม
เออ
เออ
อืม
ปกติ
เออ เพราะว่าบ่ได้ไปไกลจากโทรศัพท์แหม
เอา ถ่ายเบอร์โทรศัพท์ตัวใดล่ะยาย
01อะ
01 สามตัวมีบ่
3บ่แม่น50 501
501
แม่น
ใช่โทรศัพท์501
แม่น
โทรศัพท์ห้องเอง
โทรศัพท์ร้องเอง
อืม
ก็เลยว่าเออเพิ่นคงสิมาดอกว่าแค่นั้นล่ะ
อยู่ผู้เดียวนี่หยอกโลด
ไว้หมดปี อยู่ผู้เดียวตื่นเต้นอะตั่ว
ที่ว่าผีบายแก้มก็อยู่หันบ่เฮียนผู้เดียวหันบ่
แม่นอยู่หั้น
แต่กี้มันเป็นจั่งใดก็ประวัติ
โอ้แต่กี้มันแถวนั้นมันเป็นป่าช้า
เขตนั่นน่ะ เอ้าติ
เป็นป่าช้าหมดเดะ
แม่นเบิดติหม้องเจ้าอยู่นั่น
ตั้งแต่เข้าไปหั้นแม่นหมดเลย แม่นหมด
เดี๋ยวนี้หันบ่ได้เป็นละ
เดี๋ยวนี้มันเป็นบ้านคนหมดแล้ว
เป็นบ้านเป็นไร่นา
ขุดดินไปนี่เห็นหัวกะโหลกพู้นเดะ
โอ
ยังก็เจ๊ผีใบแก้ม
้
ผีบายแก้ม
ใบได้แก้มบ่
เออ
บายแต่แก้มจั่งซี้สิมาหยอกเขาเฉยแหมมานอนจั่งซี้หยอก
ว่า
แนวอื่นบ่บาย
มาแม่นหยอกเขาเฉยแหมโอ๊ยดอก
มันใบแนวเดียว ใบแนวเดียวบ่เจ๊
เออไป
บายแนวเดียวแนวอื่นบ่บาย
อันนี้บ่ได้บายอยู่บายแต่แก้ม
เออ
แสดงว่าผีบ่มึนเนาะ
บ่มึนผีบ่มึน
ในศูนย์ว่าบายแต่แก้ม
หาแต่แบบว่าผีบ่มึนจังว่า
เออ
ศูนย์ให้ผีอยู่มันบายแต่แก้ม
มันบายแต่แก้มแล้วก็นอนมาบายแก้ม
เจ้านอน ยามจะนอนผู้เดียวนี่เอาโลด
เอาโลด
โอ
ศูนย์บ่เจ๊เจ้าศูนย์
้
ฮะ
บ่
มันก็ยิ้มเสยเลยมันอยู่เสย
แสดงว่าเจ๊ดีใจ
โอ้ยสิก็มีเนาะดอกผีดอก
แก้ม ผีบายแก้มเจนุช
เออมาหอมแก้มก็เคยหอมแหมผีน่ะ
โอ
อ้าว
้ เจ้าคือบ่ถามบ่เลข
ถามจั่งใดมันก็เขาบ่ได้ข้อยบ่ได้ถามเลยจักเที่ย
อืม
มีแต่ยิ้มให้กันแล้วก็ไหว้แก้มกันแค่นั้นแหม
มันมาหัวรุ่นน่ะามเลขนะเจเด้อ
เอ อ ฮะ
มาวันรุ่นน่ะถามเลขนี่เด้อกันมา
โอ้ก็อยากถามแหละมึงวันพระว่าหันก็อยากถามแหละว่าเจ้ามาเปิดลำโพงอิหยังอยากถามอยู่
เจ้าศูนย์แห้งว่าซั่นเถาะ
ศูนย์
ให้แม่อันท้ายก่อนเนี่ย
มันเลยสิเป็น04ซะล่ะ
โอ้ยอีหลีศูนย์เลยเด้
40เจ้าศูนย์แห้ง
ศูนย์หลายว่าลำโพงมาดังอ่ะ
อยู่ผู้เดียวน่ะมันต้องได้ทั้งย่านทั้งศูนย์
อยู่ผู้เดียวศูนย์หลาย ตั้งอย่างนั้นศูนย์อีหยังหนูนี่มันดังอีหยังหนูเนี่ยว่า
เออ นอนบ่ได้เลยคืนนั้น
ว้ายกูบ่ละตีสองตีสามหมดนอน <laughs> นอนฟังเสียง
คนหลายๆคือบ่มาว่าติ ผีก็มาหยอกแต่ยามอยู่ผู้เดียว
ตอนทุ่มนึงนั่นตอนทุ่มนึงนั่น
เออ
ดังคือจังคนโยนคือจังคนโยนแบบอัน
ฮะ
ลูกหินก้อนหินบักใหญ่ใส่ตุบเลยแหม
อยู่หยัง ใส่
ใส่บ่ข้างๆรถตู้
เอาเจ้าคือบ่ไปเบิ่งแม่นเขาดึกหินใส่บ่
หินจังใดมันบ่มีหินไปส่องเบิ่งมันบ่มีหยังอ่ะ
ไปเบิ่งอยู่
เออ
บ่มีคนบ่มีหยัง
บ่มีหยังวันพระน่ะ
สร้างว่าแต่ขนลุกแท้ยาย
ครั้งแรกเด้ อู้
บ่กล้านอนผู้เดียวเด้อซั่นน่ะ
ผู้ใดอยากเขาเจอของดีก็ลองนอนเบิ่งตั่ว
แต่ว่าก็แม่นอยู่เด้ลูกชายเนาะหลานเจ้าเนาะนอนผู้เดียวมื้อนั้นฟ้าตกใส่น่ะ
นอนโลดพี่นอนผู้เดียว
แม่น
มันเว้ายินเสียงอัน
อืม
แม่เว้ากันว่าซั่นมันอยู่ผู้เดียวอันบ่มื้อนั้น
อืม อืม
หลานชายถือเที่ยหนึงแล้ว
แม่นดังตุ๊บไปเด้อ
เออว่าแม่เว้ากันว่าซั่นได้แล่นออกมาหันบ่เห็นเนาะเจนุชเนาะเจ้าก็บ่อยู่เนาะมื้อนั้น
แม่น เนาะ
ผีหลอกมื้อนั้น
มีมื้อหนึ่งคือกัน ประมาณเที่ยงคืน กำลังอาบน้ำอยู่ บอกซะเด้อ เสียงผู้เฒ่าหัวเฮ้อๆๆๆอยู่ข้างเรือน
หัวใส่เจ้าน่ะ
อ่า
อยู่ข้างเรือนเด้อเด้อ
อยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียวมื้อนั้นก็อยู่ผู้เดียวก็เจอ
แต่ไปนอนขอเลขอยู่ตัวนี้
เอาแม่เอาแม่
ไปนอนเถอะแม่ขอเลข
<laughs> อยาก อยากขอเลขไปนอนเอาแม่
อันบ่หาแต่นอนมื้อนั้นผีหัวใส่ข่อยอยู่
เอาเจ๊
บ่ได้ท้าเด้
ปลายไม้
เอา
ไปเอาเลขอยู่หลังป่าน่ะ
เอา
อีหลีเรื่องจริงเด้นี่
พี่น้อง
นี่ล่ะแนวทางเจนุชน่ะ
แนวทางเจนุช้
โอ ยบ่แม่นธรรมดาเด้อบ่หัน
แนวทางเจนุชโค้งสุดท้าย
ผีบ่หันแข็งเด้อ
ผีแข็ง
แข็งที่แข็งมากเลย
มาเอียง
ตัวมักตัวชอบของเจตัวใดครับ
สี่แล้วก็สี่
สี่แล้วก็สี่
เออ
เอียงมาทางนี้จักหน่อยยังค่อยไล่เดี๋ยว
ยังตัวเดิมเนาะ
<laughs>
แต่ ก็เลยเป็น40ซะละศูนย์แห้งเนาะ
ศูนย์นี่ดีหมดน่ะศูนย์
บาดนี้ค่อยไล่ไปให้ FC ทางเพิ่นเบิ่งมันหลายช่องเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวให้เด้อบัดสิว่าคือถ่ายแต่ตั้งข้างเจนุชสิว่าเด้อนะ
โอ้ ย โอ้มันก็ศูนย์อุบาทเนาะ
เห็นแต่กกหูเจนุช
มันก็กกหูก็มีเนาะเนาะ
เป็นตาสั่งเนาะผีนี่มันหอมแต่แก้ม
อือ โอ้ยหอมแก้มมาหยอกเขาเสยพู้นแล้ว
มาจับแต่แก้ม
บ่จำหม้องอื่น
บ่จับบังเอิญเด้โอ้บ่เมินหลายผีก็ได้
มาบ่ายแก้ม
<laughs> หมายแก้มอย่างเดียว
เครียดให้ผีเด้ผีบ่เมิน
ผีบายแก้ม
อุ้ยว่าติผีก็ได้เลย
เจนุช
ผีข้าเก่งใจ
เราเกรงใจ
เจนุชเครียดให้ผี
ผีเกรงใจ
เห็นแต่เพิ่นถ่ายคลิปลงเพิ่นเป็นอีหยังหลอนเนาะอยู่ผู้เดียวว่าซั่น
หลอนซินิมา <laughs> หลอนพี่น้องมันมีแนวแปลกเด้อหรือว่า
อืม
เออ
อยู่ซื่อก็คือจังมันบักพร้าวหล่นใส่ข้างเรือนดังตุบเลยแหม
ผีหลอกติ
อู้
อยู่ผู้เดียวหั่น
ตัวใดมักที่สุดเจ๊ตัวใดมักที่สุด
ฮะ สี่แล้วก็สี่
สี่แล้วก็สี่วะ
ใช่
สามตัวเด้
144
และสี่บ่เจ๊
แล้วก็สี่สี่
เรามาศูนย์ให้ผีอีกเป็นสี่
ศูนย์ให้สี่ศูนย์ให้พี่
40อีกเจ้าก็มักสี่โอ้มักสี่แต่ยาย
โอ้ยสุมัน
เจ้าก็มักสี่แต่ยาย
จะคือพวกสี่
หลงหลงพี่น้อง
ไม่สิ
เอาขอบคุณหลายๆเจ๊
ครับ ตัวเดียวกันละครับ
เอาลงได้ครับ โอเคครับ
สี่แล้วก็สี่นั่นแหละ
ที่หลงคือแบบนี้เลย แม่นอยู่บ่ล่ะแม่นวด
เอาลงซะบัดนี้
ครับครับโอเคครับเจนุชครับ
สี่แล้วก็สี่แล้วก็สี่นั่นแหละ
แม่นความยายโบเว้าอยู่บ่ล่ะแม่นวด
เดี๋ยวเอาเรื่อง
ฮะ
เอาเรื่อง